Black Eagle reporting. Eagle Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาผม Black Eagle เช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Red Alert Online กันนะครับ อันนี้เป็นโหมด Free for All เหมือนเดิมนะครับทุกคน โหมดเอาชีวิตรอดนั่นเอง ใครอยู่รอดเป็นทีมสุดท้าย คนนั้นก็คือผู้ชนะนะครับ อันนี้เราอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ทีมนะครับ แมปนี้จะมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ให้นะครับ ฐานละหนึ่งนะครับ มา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 ดูเลย ใครจะเริ่มบุกก่อนนะครับ แบบนี้ก็จะมีแร่เพชรที่อยู่ตรงกลางแมปนะครับ ตรงนี้ ใครที่คุมพื้นที่ตึกแถวนี้ได้ก่อนก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ โอเค สีแดงปั๊มหมามามาแล้วนะครับ engineer มาแล้วครับ โอ้ย สีเหลืองเอาหมาเข้ามาในแมปของ ขออภัยครับ สีเหลืองเอาหมาเข้ามาในฐานของสีม่วงได้แล้วนะครับ ลิ้นพันกันครับทุกคน ทั้งร้อนในด้วยช่วงนี้อ้าวหมาหมาไล่หมา งับเข้าไป โอ้โห งับก็ให้ครับ โอเค สีฟ้านี่ก็มีรถแร่หนึ่งคันนะครับ อ้าวหมา หมาครับ สีม่วงนี่ครับ เอาคนมันยึดพื้นที่ได้ก่อนนะครับ แร่ตัวนี้น่าจะเป็นของสีม่วงครับ ถ้าสีเหลืองไม่เอามาเคลียร์นะครับ โอเค ก็เริ่มสร้างฐานนะครับตอนนี้นั่นเอาคนเข้ามาเข้าแล้วครับ ยากแล้วครับ ยิ่งคนเยอะมันยิ่งยิงแรงนะครับ มาตายครับเรียบร้อย ตอนนี้ก็มีบังเกอร์กันไว้นะครับ มีป้อมปืนกันไว้ มีโรงรถแล้วครับ ต้องป้องกันโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ให้ดีครับ ถ้ามันระเบิดนี้ฐานเรามีบึ้มนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างยังไงเอ่ย มีคุมพื้นที่ด้านบนบ้างครับ สีม่วงก็มีป้อมปืนกันไว้ครับ รถแร่สองคันแล้ว ฝั่งนี้รถแร่แค่คันเดียวเหมือนเดิมครับ แต่มี ไอ เอฟ วี บวก Engineer นะครับโอเคสีแดงเริ่มเคลื่อนพลนะครับ น่าจะเอามาคุมพื้นที่ได้ก่อนนะ แต่สีม่วงครับ ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็มีครับ โอเค เอาสีไหนยิงกันครับเมื่อกี้ อ๋อครับ ไม่ได้ดู สีเหลืองก็เอาคนเข้าพื้นที่เหมือนกันครับ เริ่มมาคุมแล้วนะครับ ขาดแค่สีฟ้าครับ อ้าว ออกมายิงทำไมครับ งงเลย มาดูสีฟ้าบ้างครับ มีรถแรกแค่คันเดียวนะครับ การเงินจะตามเพื่อนมาทันนะแบบนี้ แต่สีแดงตอนนี้ครับ โอ้โห รถแรกก็คันเดียว ตังก็ไม่มี สีม่วงก็เช่นกันครับ แต่มีรถแรกหนึ่งสองสามสามคันนะครับ ยังพอสู้ได้ครับ ยังพอทน ระยะยาวสีม่วงนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ สีเหลืองก็สามคันเหมือนกัน มาแล้วมาแล้ว สีแดงกับสีฟ้ารถแรกแค่โอ้สีฟ้าพูดถึงก็มาแล้วครับสามคันครับ มีแค่สีแดง ทีมเดียวครับที่รถแรกมีแค่คันเดียวนะตอนนี้อ้าวหมาครับหมากัด อันนี้มีแมงมุมด้วยเนาะเอาแมงมุมขึ้นรถจะไปเข้าตรงไหนครับอ้าว Battle Fortress มาแล้วครับ ลืมดูครับสีเหลืองขึ้น Battle Lab แล้วครับ ขึ้นก่อนเพื่อนเลยไหมนี่ยังไม่ขึ้นนะ อันนี้ก็ยังไม่ขึ้น อันนี้เพิ่งขึ้นครับ โอเค สีเหลืองนี้ขึ้นก่อนเพื่อนครับ มีบังฐานเรียบร้อยนะครับ ปิดฐานเรียบร้อย แมงมุมออกมา <laughs> อะไรของเขาครับนี่ จะเอาไปบุกสีนะครับ อ้าวจับแมงมุมมาเข้าไม่ไหวนะครับ อันนี้เอา Battle Fortress มาเคลียร์ตึกก่อนนะครับ มาครับ มาครับ แมงมุม แมงมุมขยุ้มหลังคาครับ อ้าวยิงครับ Engineer ยังไง พับฐานเก็บก่อนครับ เรียบร้อย อ้าวเข้ารถแร่ต่อครับ จะ Battle Fortress มาเคลียร์ไหม รอครับ รอครับ รอให้รถ warp มาก่อนเนาะ ไม่เอามาเคลียร์หรอครับ ไม่รู้เหรือว่าแมงมุมเข้า รู้หรือเปล่าครับ น่าจะไม่รู้เนาะแบบนี้อ่าเข้าต่อครับอ้าวฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอ้ฝั่งนี้ก็บุกกันครับ สีม่วง เอามาเคลียร์ตึกสีแดงครับ เอารถบั้งไฟนั่นเอง โอ้โห ยิงขีปนาวุธไปแล้ว ปัง เรียบร้อย สีแดงรถแรกเพิ่งมาสองคันเอง ปั๊ม Engineer อะไรออกมาเยอะแยะครับนี่ ไม่เอาไปบุก ปั๊มมาทำไม สีฟ้านี่จะเป็นภัยเงียบหรือเปล่าครับ Battle Fortress หนึ่งคัน โอเค เริ่มมาแล้วครับ เริ่มคุมพื้นที่แล้ว มันก็ยิงคนไปครับ โอ้โห สีม่วงก็ใช่ย่อยครับ สีม่วง แรกหนึ่งสองสามสี่สี่คันนะครับ อ้าว สีเหลืองโดนครับ สูตร สูตรนักแข่งเลยครับ หมาบวก Rhino บวกแมงมุมครับ Battle Fortress สองคันนะครับ มี Grand Cannon ด้วย สีม่วงไม่เห็นข้างในของสีเหลืองนะครับว่า สร้างกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ สีฟ้าก็เช่นกันครับ สีแดงตัวนี้น่าจะลำบากกว่าเพื่อนเนาะตังค์ไม่ค่อยมีด้วย ปั๊มคนช็อตออกมาอะไรกันนักหนาครับเนี่ย มาแล้วมาแล้วอ้าวเอามาเคลียร์ครับเอามาเคลียร์ เห็นได้ยังเห็นได้ยัง เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเคลียร์ครับเจอเคลียร์ อ้าว แมงมุมเข้าได้ไหมแมงมุมไม่ได้ครับ Battle Fortress Battle Fortress เหยียบได้นะครับเรียบร้อยครับโอ้โหหมดเลยครับรถถัง เดี๋ยวแค่รถบังไฟสองคัน <coughs> ฝั่งนี้ก็ Battle Fortress สองคันแล้วนะครับ อ้าวอ้าวเอามาไล่ครับเอามาไล่ เอามาไล่สีม่วงครับ โอ้โหรถบังไฟก็ไปแล้วอู้เดี๋ยวเอาเข้าใกล้ตึกดีครับแตกนะครับเอาเข้าใกล้ตึก โอ้จะมาเคลียร์ตึกครับตึกนี้มีกี่คนครับตึกนี้มีอยู่สี่คน ยังไม่ได้ดูสีอื่นนะครับอ้าวมีรถซ่อมครับอ่าซ่อมต่อสิครับทำไมไม่ซ่อม โอเคซ่อมต่อแล้วเคลียร์ตึกครับ โอ้โห มาต่อครับมายิงมายิงรถแรกครับตัดเงินครับ นี่ก็มาครับไอ้อ้วนมาแล้วครับไอ้อ้วน เข้ามาตึกโดนยิงนะครับเจ็บนะครับ เอาเข้ามาตึกอือหือเอาเข้ามาตึกทำไมครับโดนยิงนะเจ็บนะ โอ้โห สีแดงนี้ก็ไม่คุยกับใครเลยครับ สีฟ้าก็เช่นกันไม่คุยกับใครกันฐานตัวเองให้แน่นครับ Battle Fortress สามคันนะครับ มาดูฝั่งนี้ว่าไง คันที่สามมาครับคันที่สามยังไม่มาเนาะ ตังตอนนี้สีม่วงนำนะครับ โอ้ Rhino มาแล้วครับ Rhino เข้าฐานไหม Rhino เข้าฐานครับมี Mirage Tank หนึ่งคันนะครับ อ่า Battle Fortress ครับไล่ยิงครับ Battle Fortress ไล่ยิงแตกไหมแตกไหมแตกแตกโอ้โหไม่แตก ไล่กันไปถึงครับโอ้โห แตกครับเรียบร้อย ไล่สุดจริงๆครับ ก็เอา ไอ บี บวก Engineer มาซ่อมเรื่อยๆครับ โอ้โหไอ้อ้วนไม่คันนะครับ Battle Fortress ถ้า late game มา ฝั่งพันธมิตรนี้มันจะเหนียวกว่าฝั่งโซเวียตนะครับ เอา Grand Cannon ครับยิงรถแร่ทิ้งครับ แต่ครับ บุกกันอีกไหมฝั่งนี้บุกกันอีกไหมเอาเข้ารถแร่ครับ ฝั่งนี้ก็เคลียร์ตึกครับอ้าวแมงมุมไปแล้ว ใครบุกใครก่อนนี่งงไปหมดแล้วครับตอนนี้ เอามาเคลียร์ติดทิ้งครับ เคลียร์ทิ้งไหมฝั่งนี้ก็เริ่มลงมาแล้วครับเริ่มลงมาแล้ว ยังไงเอ่ย อ้าวเคลียร์เคลียร์ป้อมปืนไหม เคลียร์ได้นะครับว่ามันยิงไกลมากครับ แต่ต้องปิดฐานตัวนี้เลยครับเผื่อสีฟ้ามันหลอยเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนมาสนใจแร่เพชรตรงกลางแมปนะครับ คนมาแล้วครับคนมาแล้วอ้าวอันนี้ก็มาเคลียร์ครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับสีฟ้าขึ้นมาด้านบนแล้วครับ โหโดนเคลียร์ครับรถแร่ไปรัวๆแล้ว เอาสีฟ้าจะเอาขึ้นมากันไหม Battle Fortress สี่คันห้าคันโอ้โหอะไรกันนักหนาเนี่ยเอาสีแดงมาแจมครับ สีแดงไล่ครับสีแดงไล่สีแดงไล่สีม่วงมาเจอคนในตึกยิงครับแหกหมดนะครับรถอย่างนี้ ไลโน่แตกแตกแตกไหมแตกแตกเรียบร้อยไม่เอาถอยครับด้วยเอา สีเหลืองก็แจมครับสีเหลืองก็แจม สีเหลืองก็แจมรถแรกครับเอารถแรกแตกโอ้โหบุกกันทุกทางจริงๆแล้วก็ยิงบ้านต่อนะครับ โอ้โหเอาอันนี้ยิงลงแร่นะครับไม่ยิงบ้านครับตัดเงินครับ เอายิงรถไปครับยิงรถไป โอ้โหยิงทั้งรถยิงทั้งป้อมยิงทั้งลงแร่โอเคมามา แตกครับเรียบร้อย เออเด็กมันๆอย่างนี้เลยค่อยหน้าภาคครับ อะไรอะไรฐานใหญ่ฐานใหญ่อ้าวฐานใหญ่โออยู่นี่ครับไม่เห็นครับขออภัย เอารถถังมาไล่ยิงฝั่งนี้ก็ไล่ยิงครับไอ้นี่โอ้โหแตกครับแตกหนึ่ง Battle Fortress แตกไปหนึ่งครับ นี่ไงครับเหตุผลที่เขาปั๊มปั๊มคนช็อตออกมา อือหือ แต่สีฟ้าน่ากลัวครับทุกคนดู Battle Fortress หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคัน บ้าปั๊มอะไรออกมาเยอะแยะครับ ภัยเงียบครับ โอ้นี่ไอ้นี่ครับนี่คนนี้คนจริงครับ รถแรกเพิ่งมาอีกคันนะครับรถแรกแตกไปครับ มาเคลียร์ตึกครับเคลียร์ตึก สีฟ้าก็เริ่มมาแจมแล้วครับ เอาสีฟ้าเริ่มมาแจมครับเอามากี่คันห้าคันนะครับโอ้โห ยิงครับยิงยิงยิงอ้าวรถสีฟ้าไปครับฝั่งนี้มีสามบังนะครับ หลอกล่อไหมหลอกล่อไหมโอ้จะแตกครับจะแตก จะแตกครับจะแตก ยิงตึกก่อนครับ โอ้ยิงเป็นสายเลยครับโอ้ย สีแดงนี่ยิ้มครับไม่บุกกับใครเพื่อนนะครับ มีรถซ่อมครับเอาเอารถมาซ่อมนะครับ มีหนึ่งคันกันบ้านอยู่นะ ตังตอนนี้เป็นกลายเป็นสีฟ้าครับนำครับ เอาสีม่วงว่าไงครับสีม่วงจะบุกหรือเปล่า อ้าวนี่ไงครับเขามี Battle Fortress ครับเขาไล่เคลียร์ได้ครับมันยิงไกลมาก เอายิงไปครับยิงไล่ไปไล่ไป ยิงฮอฮอว่าไงฮอแตกหมดแล้วครับ โอ้โห ไล่ยิงครับไล่ต่อเตอ ไล่ตอดครับไล่ตอดไล่ตอดตูดเออลิ้นพันกัน ส่วนจบเกมนี้คงต้องได้หายามาทาแล้วแหละไม่ไหว ให้ร้อนในตัวปัญหา เป็นทุกคลิปเลยหรือไงโอ้โห Prism Tank มาครับ สีเหลืองมี Prism Tank แล้ว สีฟ้ามียังสีฟ้ายังไม่มีครับมีแค่ Grand Cannon ที่กันบ้านแค่นั้นเอง โอ้โหสีเหลืองมาแล้ว Prism Tank มี Large Tank ด้วยครับ สีสีแดงเหมือนกับ นึกว่าเล่นกับบอทได้ไงครับทุกคนปั๊มคนออกมาอะไรเยอะแยะ มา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 ดูว่าสีไหนจะเริ่มบุกก่อนนะครับ สีม่วงนี้ตังหมดแล้วนะครับรถแร่เหลือแค่คันเดียวหรือเปล่า เหลือแค่คันเดียวครับรถแร่ อ้าวสีฟ้าเริ่มมาเคลียร์ครับ สีฟ้าภัยเงียบครับเริ่มมาเคลียร์ อ้าวแตกแล้วครับ เขาเยอะกว่านะ รถซ่อมว่าไงซ่อมไหม ได้ยินเสียงคนขึ้น Battle Fortress ใช่ไหม ฝั่งนี้ฝั่งนี้หรือเปล่า มาแล้วครับมาแล้ว อ้าวอ้าวครับมามา อ้าวรถซ่อมแตกครับ อ้าวแตกฝั่งนู้นก็แตกครับ ฝั่งนี้ก็แตกฝั่งนู้นก็แตกแตกไปสอง อ้าว เรียบร้อยนะแบบนี้ สีเหลืองนี่ control ดีกว่านะครับ เรียบร้อยเลย อ่าเจียเข้าครับเจียเข้า แตกไม่ไม่แตกนะครับ รถแรกสีแดงมาก็น่าจะแตกครับแบบนี้โอ้ย Battle Fortress เยอะก็จริงครับแต่ control unit ไม่เป็นเหมือนกับของสีเหลืองครับสีเหลืองนี่เขา control เป็นนะครับทั้งรถซ่อมทั้ง unit นะครับ มาต่อครับมาต่อเมื่อกี้มีกระตุกนิดนึงครับ ถ้ามีหน่วยซิลเข้ามาด้วยโอ้โหงามงามไส้เลยครับ อ้าวรถแรกก็ไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับว่ามี Prism Tank ด้วยครับ จะบุกไหมแต่ว่ามี Grand Cannon นะคิดดีๆนะครับ ถ้าจะบุกน่าจะบุกสีม่วงก่อนสีม่วงแล้วก็สีแดงก่อนนะครับ น่าจะได้นะจะโอเค โอเคสีเหลืองครับสีเหลืองว่าไงครับ บุกกันยากนิดนึงครับแบบนี้ แต่ถ้าโจมตี โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ได้มันสวยงามมากครับ ไฟฟ้าจะไปหมดเลยนะครับนี่ ถ้ามีจรวดนี้โอเคนะครับ ขออภัยไม่ใช่จรวดสิถ้ามีเครื่องบินเออ จรวดอีกแล้วโอ้โหตีปากตัวเองสักทีนะ ติดนิสัยติดนิสัย วันนี้ผมก็พยายามเรียกชื่อให้มันตรงอยู่นะครับทุกคนนี่ต้องขออภัยด้วย มันเป็นความเคยชินไง มันเรียกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตอนเด็กๆเล่นก็ไม่ได้เรียกแล้ว Battle Fortress เรียกไอ้อ้วนบ้างรถถัง รถเหยียบบ้างอะไรบ้าง โอเค โอ้โหสีม่วงนี้ จนนะครับช่วงแรก บุกเขาครับแต่บุกไม่เข้า สีแดงนี้ไม่บุกเขา ไม่ให้เขาบุก แล้วก็จนอยู่อย่างนี้แหละครับ ตอนนี้ก็เป็นการสู้กันระหว่างสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าเนาะ เท่าที่ดูได้นะครับ ช่วงแรกจากที่ภัยเงียบจะเป็นสีฟ้าแต่ผมรู้สึกว่าสีฟ้า control unit ไม่ ไม่ดีเท่าของสีเหลือง control นะครับ อ่า ใครจะเริ่มบุกก่อนเลย อันนี้ก็ Prism Tank Mirage Tank นะครับ อ้าวจะมาเก็บสีม่วงไหม ยังไหมครับยังไม่มายังไม่มา โอเคเปิด โอ้โห เพิ่งขึ้น เพิ่งขึ้นไอ้จาน spy นะครับก็คือเปิด map นั่นเอง โอ้โหพูดจนคอแห้งครับยังไม่แตกสักทีมเลย อันนี้เกมก็ผ่านมาสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับทุกคน ยังไม่มีใครบุกเข้านะครับสีฟ้าก็พยายามบุกสีแดงพยายามต้อนสีแดงให้แตกครับ สีม่วงนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ หมดแล้วรถถังไปบุกเขาช่วงแรกบุกไม่เข้าครับ ช่วงหลังก็จนจนแล้วไม่มีอะไรเลยครับ จะปั๊มไรโน่ไปสู้มันก็สู้ไม่ได้ครับประชิดตัวไม่ได้ก็แตกอย่างเดียวครับ เขามีทั้ง Grand Cannon ด้วยครับ แต่ป้องกันฐานนี่ก็โอ้โหดู Grand Cannon ฝั่งนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหกโอ้โห เอาสีแดงมาครับสีแดงมาแล้ว เอานึกจะบุกก็บุกครับสีแดงอะไรเอ่ย อะไรของสีแดงครับนี่ ถ้ามีหน่วยซิลนะโอ้ยิงมันนะครับแบบนี้ โอ้โหคุณพ่อพ่อคุณลุงช่องเอาไม่เขายิงเฉยๆอะไรของเขาครับเนี่ย มันบอแมนได้หำ โอ้โห ยิงเหมือนกับว่าเอามาให้เขาปั๊มยศนะครับทุกคน มันไม่ใช่นะหนู โอ้ย เอาไม่เขาปั๊มยศใช่ไหม เล่นแบบนี้หลับในหรือเปล่าครับทุกคน
Player defeated.
โอ้โหยอมแพ้ไปละ นี่ตีหนึ่งแล้วนะผมเล่นอยู่นี่ตอนตีหนึ่งครับ มาแล้วครับ มิลาดมิลาดมิลาด สงสัยจะหลับในครับเมื่อกี้ เล่นตอนดึกๆมันก็จะเฉยๆหน่อยนะทุกคน ผมก็เฉยเขาก็เฉยครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้วจะกันฐานได้ไหมเอ่ย โอ้โหมิลาดแทง ตั้งอยู่ตรงนี้เลย โอเคครับน่าจะเคลียร์สีม่วงก่อนเนาะ สีซึมแทงมาแล้ว แต่ครับแต่ไป มาแลกบนไปแล้วครับ ไปแล้ว แต่เขามี Battle Fortress กันอยู่นะครับ อ้าวอ้าวพับฐานเก็บครับพับฐานเก็บ ไปไหนเอ่ย ไปไหนจะไปตรงสี แดงเก่าหรือเปล่า ตรงนี้ครับน่าจะมาตรงสีแดงเก่าครับ ขายทิ้งหมดครับ อ้าวยิงลงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ไหม ไม่ยิงนะครับ ย้ายมาจุดนี้เลย โอ้โหย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้าน ตามไปครับ อ้าวยิงครับ ยิงยิง โอ้โหยี่สิบนาทีแล้วครับเพิ่งจะบุกกันเนาะ Engineer จะมายึดใช่ไหม ใช่ครับจะมายึดนั่นเอง ขายไหมไม่ขายครับโดนยึดไปแล้ว ตังก็ไม่มีครับทุกคน จะไหวไหมครับฝั่งนี้ก็เริ่มเคลียร์แล้วครับ ขึ้นลงไฟฟ้าได้ลงแร่จะขึ้นได้ไหมเอ่ย อ้าวมาประชิดแล้วครับ ดูฝั่งนี้ก่อนครับจะขึ้นลงแร่ได้ไหม ไม่ขึ้นลงแร่ครับขึ้นลงคนจบแล้วครับ จบเลยบอกเลยว่าจบจบจบ ผมน่ะจบมา ง่วงแล้วครับทุกคนอันนี้เล่นรอดูบอลนะ วันนี้วันที่สิบสี่นะถ้าคลิปนี้ออกย้อนหลังประมาณ สองสาม วันก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคน ผมกักตุนคลิปไว้ไม่ไหวครับ ทั้งทำงานประจำ ทั้งทำ YouTube ครับทำทุกอย่างครับที่มันได้ตังค์ตอนนี้ แล้วก็บ่นไปเลยครับเขายังไม่บุกกันแล้วก็บ่นไปอย่างนั้นแหละ เออลืมไปผมมี Facebook แล้วนะ Facebook Fanpage ก็ เข้าไปกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ Discord ด้วย เผื่อในวันข้างหน้าผมอาจจะจัดทัวร์นะครับมินิทัวร์นาเมนต์ ก็ฝากด้วยนะ ผมก็จะแชร์เรื่องราวต่างๆใน Discord นั่นแหละ เผื่อมีคนอยากเล่นด้วยอย่างนี้ มาเมื่อไหร่ท่านจะบุกกันครับผมเริ่มง่วงแล้วนะ ถ้ามานานเดี๋ยวผมจะตัดไปนะครับทุกคนถ้ามานานเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เขาบุกกันเลย ดูกันว่าเขาจะบุกกันไปไหม ความครับ เอาเคลียร์ครับอ้าว แคนแคนนอนยิงเอ่ย แตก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 แล้ว รถฐานไปไหนเฮ้า เอารถฐานไปไหนเอารถฐานมาซ่อนครับสีม่วงนี้ไม่ยอมจริงๆครับ ช่วงแรกบุกเขาไม่เข้า มาลุ้นกันว่าเนี่ยครับ สีเหลืองจะบุกอ้าวอะไรครับโอ้ยเกือบไปครับ เจออะไรครับโรงไฟฟ้า เกือบแตก จรวดหรือเปล่า โอเคไม่ได้ดูขออภัยด้วยครับมัวแต่ดูสีม่วงอะไรเอ่ย สีซึมแทงอยู่ตรงนี้ มามาโฟกัส ตรงสีฟ้ากับ สีเหลืองดีกว่า โอ้ปั๊ม Rocketeer ออกมารัวเลยครับ อ้าวมีกระตุกด้วยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยังไงเอ่ย น่าจะโดนเครื่องบินนะครับเมื่อกี้ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคมาดูดิ แหม ยังยังมีจะปั๊มหมาออกมาวิ่งเล่นอีก อะไรของเขาโอ้คนบัฟคนบัฟคนบัฟ โคโนโคโนไปไหนเอ่ย มานี่ หรือมานี่ เอาโคโนไปไหนเอ่ยหรือว่าเข้ารถ ดูซิดูซิ วาร์ปมาตัวนี้จบให้เห็นเลยนะดูได้นะฐานเนี่ย เอามาประชิดแล้วครับมาประชิดแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน เสี่ยวคนวาร์ปครับตอนนี้ เข้าด้านนี้ได้นะครับ พยายามบุกเข้าด้านนี้ได้นะ ว่ามีแค่สองป้อมเอง บุกเข้ามาตัวนี้ เข้าได้นะครับยิงตัวนี้แตกก็หมดเลยนะป้อมไม่ทำงานเลยนะ ไม่มีโรงไฟฟ้าเลยครับ มีแค่โรงไฟฟ้าใหญ่โรงเดียว เขาจะคิดเขาจะคิดเหมือนผมไหม ไอ้นี่ก็เอารถแร่มาไล่ยิงเขาครับโอ้ยแสบปวดจริงๆรถฐานใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห รถฐานใหญ่รถฐานใหญ่ตรงนี้ เอาอย่างนี้ต่อครับคนวาร์ปมาไม่ไม่มา ประชิดหน้าบ้านครับ มามาตัดแร่ครับตัดแร่ตัดรถแร่โอเค พยายามตัดการเงินนะครับรถแร่ของสีฟ้านี้หมดแล้วนะครับไม่มีตังค์แล้ว แต่ Battle Fortress หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า ห้าหรือหก หกนะครับ น่าจะหกคัน จะบุกยังไงเข้าครับเนี่ย รถฐานโซเวียตตรงนี้ น่าจะใช้ Rocketeer โอเคครับน่าจะใช้ Rocketeer มายิงเอาน้ำมันเอาขาย Battle Lab ทิ้งแล้วครับ รู้ตัวหรือเปล่าว่าจะสู้ไม่ได้ อ้าวขาย Battle Lab ซื้อรถแร่ครับ โอ้โห Rocketeer ชุดนี้เข้าผมว่าจบเลยนะ จบได้นะครับ อ้าวคนวับคนวับ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โห Rocketeer เขาน่าจะเอาชัวร์นะ ยิงนี้เสร็จจบเลย พิซึมเข้าเรียบร้อยครับ จี จี ได้เลย เดี๋ยวถ้าเขาบุกตอนไหนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เขาบุกก็แล้วกันนะครับทุกคน รู้สึกมันจะนานละ มาครับทุกคนมาแล้วมาแล้ว Rocketeer มาแล้วครับทุกคน Rocketeer มาแล้วยิงอะไรเอ่ย อ้าวแตกไหมแตกไหมแตกไหมแตกแตกถ้าแตกจบเฮแล้วครับ Prism Tank ว่าไงครับ Prism มาแล้วยิงอือหือแกนแกนนอน ไม่เหลือครับ ยิงฐานใหญ่ไหม ฐานใหญ่ไหมฐานฐานใหญ่ยิงยอมแพ้แล้วครับ จี จี เลย
Player defeated.
โอเคครับ จี จี ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมเลยครับ อ้าวลืมไปยังไม่จบนี่นะ เหลือสีอะไรเหลือสีม่วง โหยยังไม่ยอมครับสีม่วง อ่ะเจอยังยังครับปิงมาเจอหรือยังเอ่ย น่าจะเห็นอยู่เนาะ เห็นไหม ไม่เห็นนะ เอาไม่ยิงของตัวเองทิ้งทำไม ไม่เห็นนะครับมองเห็นนะครับ นี่ไง
Player defeated.
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับโอ้โหง่วงมากทุกคน ตีสองแล้วไปแล้วบ๊ายบาย